ดังนั้นสามารถจับสัญญาณอะไรได้ไหมคะ จากการไป เป็นพยานให้กับคุณทักษิณแบบนี้ คิดว่าวันฟังคำตัดสินจะออกมาเป็นหมู่หรือจ่าคะ
คือผมคิดว่าเรื่องชั้น 14 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่มีใครแม้กระทั่งฝั่งของคุณทักษิณแม้กระทั่งคุณทนายวิญญัติ ที่จะอธิบายได้เต็มปากเต็มคำว่าได้มีการบังคับโทษแล้วเยี่ยงไร ผมยังไม่ได้ฟังชัดๆจากใครสักคนเลย ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเอาตามกรอบกฎหมายเลยนะครับแล้วมีการพิจารณาตามกระบวนการยุติธรรมมันชอบ ไม่มีทางที่จะบอกได้เลยว่าได้มีการบังคับโทษแล้ว
ค่ะ
ยังไงอย่างน้อย1 ปี ต้องโดนแน่นอน
9 กันยายนนี้ หลังจากวันตัดสินคดีม.112 นะคะและการที่ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้ผู้บัญชาการเรือนจำและคุณทักษิณมาพร้อมกันในวันดังกล่าวด้วย คิดว่า คืออะไรคะ
คือการให้ผู้บัญชาการเรือนจำคนปัจจุบัน นะครับซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีนี้
อืม
แต่ว่าทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการเรือนจำ นะครับผลลัพธ์จะเป็นยังไงผมไม่ทราบแต่ว่าศาลเนี่ยนะครับหน้าที่จะบอกว่าในขั้นตอนการดำเนินการกรณีผู้ต้องขังเนี่ยนะครับจะต้องดำเนินการอย่างไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการให้ผู้มา ออกหมายเรียกมา2คนเนี่ยนะครับตัวคุณทักษิณและผู้บัญชาการเรือนจำ คิดนะครับคิดอย่างไรก็แล้วแต่จะเข้าข้างตัวเองอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ว่าจากผลการไต่สวนซึ่งให้สื่อมวลชนและบุคคลทั่วไปเข้าไปฟังตามลำดับนั้นนะครับมันเป็นอื่นไม่ได้